ก็พามาชม การทำนะครับ อินทผลัมที่เราแยกมาไว้ ตอนแรกก็ว่าจะตอนนะครับก็คือขั้นการตอนมันยุ่งยากมันเสียเวลา อันนี้จะเป็น พันธุ์บาฮีเป็นเนื้อเยื่อแล้วก็พันธุ์โคเนซี่เนื้อเยื่อทั้งหมดเลยนะครับ หลังจากแยกได้ประมาณเจ็ดสิบหน่อ เราก็มาชำเลยครับ เราใช้เล้าเป็ดเก่า เล้าเป็ดเก่าแล้วก็ขุดดินแล้วก็รดน้ำบ้างอันนี้ได้ประมาณยี่สิบวัน ยังไม่เหี่ยวนะครับ อันนี้เราก็เสี่ยงเสี่ยงดูทดลองดูว่าจะรอดหรือไม่รอดนะครับ ถ้ารอดก็ถือว่าประสบความสำเร็จ ถ้าไม่รอดก็ไม่เป็นไร เพราะว่าปัจจุบันนี้ ราคาก็ค่อนข้างที่จะไม่เล้าใจเท่าไหร่ ก็เลยตัดสินใจแยก เจ็ดสิบห้าต้นนะครับ ก็มีทั้ง สีแดงและก็สีเหลือง ก็ทดลองดูก่อนนะครับอันนี้ยี่สิบวัน ประมาณสองเดือนเราก็จะดูว่ารากออกไหม ถ้าออกก็แสดงว่าติดเราก็จะไป ปลูก ในพื้นที่จริงๆแต่ถ้าไม่ออกก็ไม่เป็นไร ก็ถือว่าเป็นการ ทดลองที่ ราคาแพง ครับสำหรับ อินทผลัมนะครับถ้าแยกหน่อแล้วเรา สมมติว่ามันติด ก็ไปปลูกในพื้นที่ก็ประมาณ ไม่น่าเกินสามปีนะครับก็น่าจะ ออกผลผลิตได้ สองหรือสามปีอยู่ที่ว่าเราดูแลดีขนาดไหน ครับสำหรับคลิปนี้ก็เพียงแค่นี้ก่อนนะครับถ้าถ้ายังไงถ้าติดก็จะให้ดูอีกทีหนึ่งอีกประมาณหนึ่งเดือนนะครับ ครับขอบคุณมากครับสำหรับการติดตามรับชมขอบคุณมาก